ตลาดปัฐวิกรณ์แหล่งช็อปเสื้อผ้ามือสองที่ไม่เคยเอากับราคาเริ่มต้นแค่ ห้า บาท ใครว่าแต่งตัวดูดีมีสไตล์จำเป็นต้องจ่ายแพงเนี่ยแค่ ห้า บาทก็สามารถซื้อเสื้อผ้ามือสองที่นี่ได้แล้ว เขามีกองเสื้อผ้าให้ทุกคนได้เลือกสอยกันได้แบบเต็มที่เลย งานนี้ใครตาดีได้ตาร้ายเสียนะ ใครเป็นสายชอบขุดชอบรื้อกองผ้าคือมาเถอะของดีในกองนี้บอกเลยว่าเพียบหรือใครที่ไม่ใช่สายชอบขุดชอบรื้อเนี่ยเขาก็มีร้านที่ตั้งราวขายแขวนเสื้อผ้า
อัพ
feel แบบคัดมาให้แล้ว แล้วพวกเนี้ยราคาเริ่มต้นแค่ ห้า บาทเหมือนกัน ในตลาดเขาก็ยังมีหลายโซนให้เราเลือกเดินได้ตามใจชอบ คือใครยังไหวก็ไปกันต่อใส่เครื่องประดับก็ชอบสุดๆ
อย่าง
เพราะเขามีให้เลือกหลากหลายแนวเลย เนี่ยพวกหมวกเขาก็มีหลายทรงหลายราคา สามารถหยิบลองใส่ได้ตามใจชอบ จะ complete look ทั้งทีก็ต้องมีรองเท้าด้วยไหมทุกคน คือเขามาที่นี่เนี่ยครบจบเลยจริงๆอย่างใครที่เป็นสายเสื้อยืดวินเทจเนี่ยตลาดปัฐเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วมีให้เลือกเพียบ
อะไร
เอาเถอะพี่ผมงัดมาให้ขนาดนี้แล้วพี่ก็ต้องตามไปช็อปกันแล้วไหม